สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง KarnGG นะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้เกียรตินะครับ มีนักออกแบบคนไทยเนี่ยส่งเกมมาให้เราอีกแล้วนะครับ เราจะมาดูกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้ มันจะดีแค่ไหนกันเชียวนะครับ กับเกมที่ชื่อว่า Myth Quest ครับ อืมตกลง Myth Quest หรือ Myth Quest กันแน่นะ Myth Quest สินะ Myth ที่แปล Mysterium ถูกไหมเออ Myth อ่านว่า Myth Quest นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่ากล่องที่ผมเห็นมาตอนนี้นี่บอกว่าสวยมากๆ เพราะว่าเขายิง spot ยู วี แทบจะรอบกล่องเลยทีเดียวนะ ขอบขอบข้างๆนี่ก็ยิง spot ยู วี แล้วกล่องแบบยังใหญ่อะใหญ่มากๆนะฮะเรามาดูว่าใหญ่แต่ตัวหรือเปล่า เรามาดูข้างในกันดีกว่า ว่าดีแค่ไหนครับ พร้อมกับวิธีการ set up และวิธีการเล่นเลยดีกว่า ไปดูกันดิ เย่ แล้วก็มาสู่กระดานเกม Myth Quest นะครับผมมาเรามาดูกันว่าเกมนี้มัน set up อย่างไรนะอันดับแรกนะครับสำหรับคนที่มี Playmat เนี่ยจะง่ายมากๆเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะเกมนี้เนี่ยมันเป็น card game นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้การ์ดทั้งหมดที่มีนี่แหละในการ set up นะครับ เริ่มจากนำการ์ดเนี่ยแบ่งประเภทเลยทั้ง ห้า ประเภทนะครับ แยกเอาไว้นะครับนะแล้วก็มี Slayer Power Up นะครับผมลูกเต๋าหิน resource ต่างๆ มากมาย และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ Player Board นั่นเองนะครับ แจก Player Board กันไปพร้อมกับเม็ด สาม เม็ดนะฮะเม็ดใหญ่ หนึ่ง เม็ด เม็ดเล็ก สอง เม็ดนะครับ เอาวางไว้เป็น tracking อันนึงไว้ track เลือด อีกอันนึงไว้ track score นั่นเอง โดยเลือดเริ่มต้นที่คนละ สิบ นั่นเองนะครับผม วิธีการเล่นเกมนี้นะครับ เราจะแจกการ์ดอันนี้ก่อนเขาเรียกว่าการ์ดพักก้อนนะฮะ เนี่ยมีอยู่ สี่ ใบนะครับหมายความว่าเล่นได้ สี่ คนนั่นเอง แจกไปก่อนเลยคนละ หนึ่ง ใบนะครับ อ่าจากนั้นการ์ด action เนี่ยเราจะแจกเพิ่มอีกคนละ ห้า ใบ เท่ากับว่าเราจะมีการ์ดบนมือทั้งหมด หก ใบนั่นเอง แค่นี้ทุกคนก็พร้อมที่จะเล่นเกม Myth Quest แล้วล่ะครับ ต่อไปวิธีการเล่นเกม Myth Quest นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการเปิดการ์ดอันนี้ครับ Market นะครับ นี่ ห้า ใบอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ เปิดแบบสุ่มขึ้นมา เพื่อบอกว่าเราจะมีของอะไรอยู่ในตลาดบ้างนะครับ อ่า แล้วก็เราจะแจกการ์ด quest นี่การ์ด quest จะเป็นการ์ดเกี่ยวกับสถานที่นะครับ ให้คนละ สอง ใบ อ่ะสมมุติเราเล่นกัน สาม คนเนี่ยก็จะ อ่ะคนละ สอง ใบ คนละ สอง ใบนะฮะ หน้าตาของ quest card จะเป็นแบบนี้นี่ จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็คือ มุมบนด้านซ้ายเนี่ยจะบอกว่า ตรงนี้คือหินพลังงานที่จะได้เมื่อตอนจบ quest นั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็คือแกนพลังงานที่จะได้เมื่อตอนจบ quest เช่นกันนะข้างล่างมุมล่างซ้ายนี่คือชื่อนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ที่อยู่มุมล่างขวาเนี่ยก็คือจำนวนและประเภท monster ที่คุณจะเจอนั่นเองครับ วิธีการเล่นเนี่ยคือเราเห็นอย่างนี้เราก็เลือกครับว่าจะเอาใบไหนดีนะฮะสัญลักษณ์แบบนี้คือ monster ธรรมดา ส่วนนี้คือ Epic Monster นะก็จะยากนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ยากเกินพวกเราหรอกพวกเรามันโหดใช่ไหมแล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบครับคว่ำเอาไว้นะครับ แล้วก็ หงายพร้อมกันนะครับที่ผมเลือกผมอาจจะเลือกใบนี้แล้วกัน ใบนี้ผมก็ทิ้งนะฮะ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเลือกมาคนละหนึ่งใบอ่ะแล้วก็จะเปิดพร้อมกันหนึ่ง สอง สามแฮ่นะฮะ เมื่อทุกคนเปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคุยกันว่าอ้าวเราจะเอาใบนี้ไปไหนอ่ะหน้าเดียวกันหมดเลย ไม่ต้องสืบนะฮะก็วางกันไปโตะตะโตะตะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ลงไปปียะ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 มา สนุกสนานนะครับ แน่นอนนะ ซึ่งอย่างนี้ คุณลงการ์ดแดงหรือเขียวคุณเลือกได้ว่าจะมาลงที่เขียวอย่างนี้ก็ได้นะครับผมพอลงกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่าในหย่อมไหนที่มีจำนวนการ์ด quest เยอะที่สุดนะครับ เราจะไปลุยหย่อมนั้นกันนะฮะ แต่ถ้า in case ครับ ถ้าในกรณีที่สองหย่อมเท่ากันล่ะจ๊ะพี่จ๋าทำอย่างไรดีนะฮะ สมมุติว่า มีสองหย่อมนี้เท่ากันเลย ฉันจะทำยังไงดีพี่ชายนะฮะ เราจะเปิดการ์ดใบบนสุดครับ เปิดมาอย่างนี้ป๊าบดูสัญลักษณ์บนใบเดียวนะฮะ ลงสถานที่ไหนไปวางตรงนั้น ลงเสร็จปุ๊บดูต่อ เย่ยังมีเยอะสุดอยู่หรือเปล่านะฮะ ปรากฏว่าเยอะสุดยังเท่ากันอยู่ ทำไงต่อ เปิดใบต่อไปครับป๊าบ อ้าวมาเป็น อ้าวน้ำเงิน อ้าวยังเยอะสุดเท่ากันอยู่ เปิดใบต่อไปครับป๊าบ อ้าวดำมา ดำมา เอาแล้วไม่ได้ไปแล้ว ใบต่อไปฮะยังเท่ากันอยู่อันนี้ เปิดมาเป็นป๊าบ อ้าวน้ำเงินมา ใบนี้ตัดสินอย่างแน่นอน แล้วออกมาเป็นป๊าบแหละสุดท้ายเราจะได้ไป quest สีดำกัน แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็หยิบการ์ดมา โดยการ์ดที่เหลือก็ยังคงจะดองทิ้งเอาไว้แบบนี้นะฮะ เพื่อรอบต่อไปมันก็จะ stack เพิ่มขึ้นนั่นเอง ทีนี้เราหยิบ quest card ทั้งหมดออกมาดูครับ เราก็จะมาดูว่าทั้งหมดเนี่ยเราเจอ monster ประเภทอะไรบ้างกี่ตัวนะฮะ ปรากฏว่าต้องเจอ monster ธรรมดาเนี่ยทั้งหมด หก ตัวเลย แล้วก็หยิบกอง monster ธรรมดามา หก ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะ จากนั้นเราจะมี Epic Monster อีก สอง ใบ แล้วก็หยิบมา หนึ่ง สอง ใบ นะครับ โดย Epic Monster นะครับจะต้องอยู่ข้างล่างใต้กองเสมอนะฮะ คุณคงไม่อยากจะเจอบอสตั้งแต่ต้นทางเข้าถูกไหมล่ะ อ่า เมื่อคุณทำได้เสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ เอาวางไว้ตรงกลาง นะครับ แล้วก็อันนี้เก็บเอาไว้ นี่ อย่างนี้ก็ได้นะวางซอยไว้อย่างนี้ แค่นี้เราก็พร้อมที่จะลุย dungeon กันแล้วล่ะครับผมนะทีนี้ครับพอเริ่มลุย dungeon ครับเราก็จะเปิดการ์ดใบนี้ขึ้นมา เพื่อบอกว่าเรากำลังจะเจอกับตัวอะไรนะฮะเมื่อเราเปิดเสร็จครับสิ่งที่คุณจะต้องรู้จักกับการ์ด monster เลยก็คือสิ่งแรกคือตรงนี้ครับ สี่นี่คือสี่หัวใจก็คือเลือดนะฮะเอามา tag ไว้ว่าตัวนี้มีทั้งหมดสี่เลือดนะครับผม สุดท้ายนี่ห้านี่คือ speed ของมันนะฮะ speed คือความเร็วในการโจมตีครับซึ่งเกมนี้ใครตีก่อนหลังให้ดูที่ speed นะครับถ้ากรณีตัว monster กับผู้เล่นเท่ากันเนี่ยให้ผู้เล่นได้เล่นก่อนนะครับอ่าตรงนี้คือแท่นแท่นพลังงานนั่นคือแต้มนั่นเองนะครับแล้วก็ ข้างล่างเน่งข้างล่างนี้อันนี้คือพลังโจมตีนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาโจมตีนะเขาจะโจมตีท่านสอง damage นะอีกอันหนึ่งที่เป็นรูปโล่เนี่ยก็คือความเขาเรียกว่าระดับการป้องกันนะฮะเกมนี้เป็นเกมโจมตีต้องใช้เต๋านะหมายความว่าคุณต้องทอยเต๋าให้ได้เท่ากับหรือมากกว่าเกราะถูกต้องนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมลุย dungeon นะครับโดย monster ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดแปดตัวเนี่ยโดย monster ที่เราสร้างขึ้นมาแปดตัวเนี่ยเราต้องฆ่ามันให้หมดนะครับถ้าเราฆ่าไม่หมด นะถ้าเราฆ่าหมดไม่ได้หรือเราตายก่อนทุกคนตายก่อนเนี่ยเราก็จะไม่ได้อะไรเลยจากการลง dungeon ครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือกันสักนิดนึงแต่ใครจะได้ผลประโยชน์นะฮะเกมนี้คนที่สามารถโจมตีครั้งสุดท้ายของ monster ตัวนั้นๆได้จะเป็นผู้รับผลประโยชน์ทั้งหมดไปครับโอ้โหนี่มันหลอกให้เพื่อนโจมตีก่อนแล้วเราเข้าไปตามเก็บอย่างนี้กะทำให้เกมนี้เราต้องกะเวลานะครับว่าจะโจมตีประมาณไหนนะครับอาจจะจอมยอมตีช้าหน่อยนะเพื่อที่จะได้ benefit นั่นเองเพื่อให้ได้ผลประโยชน์จากการฆ่า monster นั่นเองอย่างน้อยก็ได้แต้มละทีนี้ครับเมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับเราก็ต้องสิ่งที่เราต้องดูเนี่ยก็คือหนึ่งเลือดของ monster ที่เราจะเจอนะฮะความเร็วของมันนะฮะแล้วก็แต้มที่จะให้นั่นเองนะครับความสามารถส่วนข้างล่างนี้ก็คือพลังโจมตีแล้วก็โล่ของเขานะครับโล่นี่คือระดับการป้องกันนั่นเองเกมนี้โจมตีโดยใช้ลูกเต๋านะครับถ้าบอกว่าโล่สามหมายความว่าคุณต้องทอยให้ได้สามขึ้นไปถึงจะโจมตีเข้าครับผมนั่นหมายความว่าอย่างนี้ผมจะทอยได้สำเร็จนั่นเองพอ monster มาแล้วทุกคนครับจะเลือกการ์ดโจมตีคนละหนึ่งใบนะฮะเลือกการ์ดโจมตีคนละหนึ่งใบทีนี้เรามาดูการ์ดโจมตีของแต่ละคนกันหน่อยนี่การ์ดโจมตีหน้าตาจะเป็นพันนี้นะครับหน้าตาจะเป็นพันนี้ นี่นะฮะการ์ดโจมตีหน้าตาจะเป็นพันนี้นะครับอันนี้จะบอกว่า การ์ดใบนี้จะมี speed เท่าไหร่นั่นเองนะฮะถ้าเกิดตอนนี้ monster ผมมี speed ห้าถือว่าเร็วมากๆนะฮะแต่ว่าเร็วไม่พอครับเพราะว่าการ์ดผมเร็วกว่านะผมมี speed หกเลยอย่างนี้หมายความว่าผมจะได้เล่นก่อน ตัว monster นั่นเองนะครับ ลูกเต๋าสามตรงนี้หมายความว่าผมจะได้สิทธิ์ในการทอยสามลูกโอ้โห แล้วมันจะตายไหมเนี่ยตัวนี้มีเลือดสี่นะฮะแต่ว่าผมมีเต๋าให้ทอยแค่สามลูกเท่านั้นเอง ต่อไปอันนี้คือโล่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันโจมตีเนี่ยโจมตีมาสองแต่ใบนี้มีโล่ให้ผมนะฮะก็ช่วยป้องกัน damage ผมได้นิดหน่อยครับก็จะไม่เจ็บตัวเท่าไหร่ครับจากนั้นก็จะเป็นความสามารถแล้วครับผมซึ่งเกมนี้เนื่องจากว่าเป็น Card Game เนาะมีความสามารถที่เยอะมากๆครับอย่างเกมแต้มเฉพาะสามหมายความว่าถ้าผมทอยออกมาได้หน้าสามเนี่ยมันจะเกิด ability ข้างล่างครับ อ่าจะทำให้ได้รับความเสียหายสาม damage เลยโอ้โหโหดมากๆนะฮะ ทีนี้นะครับทุกคนเนี่ยจะต้องเราเล่นกันสามคนสมมติเราเล่นกันสามคนใช่ไหมเราก็จะคว่ำการ์ดกันมาคนละหนึ่งใบนะครับอ่ะคนนี้จะคว่ำมาหนึ่งใบคนนี้ก็จะคว่ำมาหนึ่งใบแล้วจะเปิดพร้อมกันครับนับหนึ่ง สอง สามแฮ่ นะฮะ ถ้าในกรณีที่ทุกคน speed ไม่เท่ากันนะครับก็คือใครเร็วกว่าก็ได้เล่นก่อนนะฮะอย่างนี้ลำดับการเล่นจะเป็นอย่างนี้ใบนี้จะมี speed มากกว่า monster จะได้เล่นก่อนใบนี้มี speed เท่ากันกับ monster จะได้เล่นก่อนจากนั้น monster โจมตีและใบนี้ทำการโจมตีต่อนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิด in case ครับที่เราเลือกการ์ดออกมานะครับใจตรงกันกับเพื่อนเหลือเกินนะฮะออกมาแล้วปรากฏว่าอ้าว speed เท่ากันใครล่ะเล่นก่อนนะฮะให้ทั้งคู่ครับเกมนี้ครับตัดสินโดยการทอยเต๋าเสมอนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้ทอยเต๋าทันทีทอยวัดกันไปเลยปรากฏมาแหมทอยซ้ำอีกทอยอีกทีทอยมาปราบแบบนี้ก็แสดงว่าคนนี้ speed เร็วที่สุดนะครับก็จะได้เล่นก่อนลำดับการตีก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะ อ่ะทีนี้เวลาโจมตีจะเกิดอะไรขึ้นครับก็เริ่มจากคนนี้ก่อนนะฮะ speed หกใช่ไหมเต๋าสามลูกอ่าจัดการทอย ปรุงเข้าไหมฮะตัวนี้มีโล่สามนะฮะปรากฏว่าการทอยครั้งนี้เนี่ยโจมตีเข้าไปทั้งหมดสองลูก monster เลือดลดทันทีสอง damage นั่นเองครับนะฮะ ทีนี้ครับ อ่าการโจมตีจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใบนี้ทำการโจมตีเสร็จแล้วก็จะเก็บไปนะต่อไปใบนี้ครับใบนี้ของใครเขาก็หยิบมานะครับ speed หกเยอะกว่านะฮะมีเต๋าสามลูกนะครับก็หยิบเต๋ามาแล้วก็ทำการทอย ป๊าบเรียบร้อยโรงเรียนฮอกวอตส์นะฮะบอกเลยว่าตีเข้าไปพี่อาหัวเรียบร้อยสาม damage นะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้ไม่เหลือซากนะฮะ จ้าแต่สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับผมสามารถทอยได้ double ด้วยแบบนี้ตามกติกาของเกมเขาเรียกว่าทอยแบบ critical ครับผมการทอยแบบ critical เนี่ยสองลูกนี้จะได้ damage เพิ่มอีกหนึ่ง damage ทันทีนะครับหมายความว่าการตีครั้งนี้ผมจะได้หนึ่ง damage สอง damage สาม damage critical อีกเป็นสี่ damage นะครับและความสามารถของการ์ดคือแต้มเฉพาะสามเมื่อผมทอยได้สามจะได้ damage เพิ่มอีกสามเลยทีเดียวงั้นเมื่อกี้ผมจะได้ไปทั้งหมดเจ็ด damage นะครับต้องบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้ตายแล้วเกิดแล้วกลับชาติมาเกิดแล้วก็ตายอีกรอบเลยทันทีนะฮะผมก็จะเป็นคนที่สามารถฆ่าตัวนี้ได้สำเร็จครับผมก็จะเก็บใบนี้เอาไว้ที่ผมแบบนี้ครับผม การฆ่าสำเร็จนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้แต้มมันทันทีนะครับคุณจะได้แต้มเมื่อคุณมีชีวิตรอดออกไปจาก dungeon แห่งนี้ด้วยเช่นกันดังนั้นคุณต้องรักษาตัวเองให้ดีครับเพื่อหอบรางวัลออกไปนั่นเองนะฮะ อ่าความสามารถของตัวนี้เขาบอกว่า ผู้ที่สามารถทำลายได้จะได้รับหินพลังงานสีดำหนึ่งก้อนนะผมก็ได้พลังงานสีดำหนึ่งก้อนเก็บไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีช่องให้เก็บเนี่ยทั้งหมดแค่สิบก้อนเท่านั้นนะฮะเราไม่สามารถที่จะแบกได้มากไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ อ่าเมื่อการโจมตีเสร็จสิ้นนะครับเราก็จะหยิบการ์ด โจมตีที่ใช้แล้วนะครับออกไปจากเกมนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับจะเอากลับขึ้นมือครับหรือถ้าการ์ดมันแย่จริงๆนะฮะคุณไม่ต้องการมันกลับขึ้นมาในมืออีกแล้วนะครับคุณสามารถเลือกที่จะทิ้งไปแล้วจั่วใบใหม่ขึ้นมาแทนได้ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้คุณได้เปลี่ยนการ์ดไพ่นั่นเองนะฮะ พอเล่นเสร็จแล้วนะครับไพ่มันก็จะน้อยลงถูกไหมฮะเราไม่สามารถที่จะจั่วการ์ดได้เลยนะครับ เกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีการ์ดใบหนึ่งที่ชื่อว่า การ์ดพักผ่อนนะพักผ่อนและนอนหลับนะครับผมอ่า มันจะเป็นอย่างนี้ครับเมื่อทำการพักผ่อนนอนหลับนะครับผมสมมุติว่าการเปิดการ์ดครั้งต่อไปนะผมการ์ดครั้งต่อไป แบบนี้นะครับ อ่าสมมติว่าการเปิดการ์ดครั้งต่อไปนะเปิดมาอย่างนี้พาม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 อ้าวเรียบร้อยนะฮะเราก็จะดู speed ของ monster ก่อนนะครับผมอ่า monster มี speed ห้าอาการ์ดคนนี้มี speed สี่งั้นเล่นหลังคนนี้ speed สามเพราะฉะนั้นเล่นหลังนะครับผมอ้าวอย่างนี้แสดงว่า monster จะทำการโจมตีส่วนผมเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมการโจมตีครับเพราะผมเลือกพักผ่อนนะครับพักผ่อนจะเกิดอะไรขึ้นครับพักผ่อนเนี่ยเราจะได้จั่วการ์ดบนมือให้ครบห้าใบก่อนการ์ดผ่อนอยู่ข้างล่างถูกไหมเรามีอย่างนี้บนมือสามใบผมจะได้จั่วขึ้นมาครับ เป็นใบที่สี่และใบที่ห้าครบแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นการ์ดพักผ่อนบอกคุณจะได้ได้ฟื้นพลังได้ฟื้นเลือดนะก็เรียกได้ฮิลนะได้รักษาชีวิตหนึ่งรักษาก็เพิ่มเลือดไปหนึ่งอันอย่างนี้แต่ว่าเลือดจะไม่เกินสิบนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้เพิ่มนั่นเองแล้วค่อยนำใบนี้กลับขึ้นมือครับก็จะมีการ์ดหกใบบนมือเช่นเดิมงั้นก็จะมาดูเพื่อนครับอ่ะ monster โจมตีนะครับ monster โจมตีเท่าไหร่สอง damage ใส่ทุกคนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้สองคนนี้โดนแต่ถามว่าผมโดนไหมฮะไม่โดนเพราะผมพักผ่อน <laughs> ก็รอดไปนะครับผมแต่ in case ครับถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนเราจิตหยาบเลวทรามชาติชั่วเท่ากับเรานะฮะเรียกได้ว่ามีจิตนึกคิดเท่ากันนะฮะศีลเสมอกันแล้วทะลึ่งคว่ำกันมาอย่างนี้เลยหนึ่งสองสามพัก พักผ่อนกันหมดเลยจ้านะฮะสภาพนี้นะครับผมอัศวินปีศาจเนี่ยจะทำการลากเข้าไปตบพวกเราทุกคนในบ้านทันทีคือทุกคนได้รีการ์ดนั่นแหละครับเหมือนเดิมนะฮะรีการ์ดเพิ่มเลือดเสร็จแล้วไอ้เจ้านี่ก็จะตามไปตบนั่นเองผมได้เลือดสอง damage ทันทีนั่นเองนะครับ อ่างั้นถ้าจะหลับนะฮะถ้าจะกลับไปพักกันเนี่ยก็ต้องคุยกันนิดนึงครับก็ต้องมีเพื่อนคอยยืนแบกหนึ่งคนหรือใครจะไปยอมเจ็บตัวคนเดียวล่ะเฮ้ยกูก็กลับบ้านดีเฮ้ยเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราก็จะทำการโจมตีไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง monster เนี่ยหมดสิ้นนะฮะตายยับจับเลี้ยงนะฮะโอ้โหดู monster นี้สักตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นปีศาจแห่งความฝันร้ายนะฮะ มาดูซิปีศาจแห่งความฝันร้ายนี่มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียวอ่ะอีฮี speed เจ็ดนะฮะอ่ะสองคนนี้ speed เท่ากันตัดสินด้วยอะไรฮะลูกเต๋าจ้าคนนี้ทอยได้สี่คนหนึ่งทอยได้ห้าเพราะฉะนั้นใบนี้ได้เล่นก่อน อย่างนี้นะครับแต่แน่นอนทุกคนนะฮะ speed เยอะกว่า monster เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้โจมตี monster อย่างแน่นอน monster เลือดอยู่ที่หกนะเราก็ tag ไว้ที่หกนั่นเองคนนี้ก่อนเลยครับ speed เจ็ดนะครับกับเต๋าสี่ลูกของเขา อ่าผมก็ทำการทอยครับความสามารถคือเมื่อสร้างความเสียหายได้สามหรือน้อยกว่านะฮะสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ครับโอ้โหนี่มัน combo คอมจอยนะจัดไปดีวัยรุ่น อือหือ อาจไปสาม damage นะฮะไม่ใช่สินะฮะเนื่องจากว่าตัวปีศาจแห่งความฝันร้ายนะครับ มีโล่อยู่ที่สี่ระดับการป้องกันอยู่ที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นลูกสี่เนี่ยเข้านะฮะห้าเข้าห้าเข้านะครับและ critical อีกหนึ่งครับเท่ากับผมเข้าไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่แต้มเลยทีเดียว อึกอักเอื้อเรียบร้อยลงไปแดนนะฮะแต่ตายไหมฮะไม่ตายนะฮะเป็นโอกาสที่ดีของคนนี้แล้วคนนี้เขาบอกว่าป๊าบเรียบร้อยไหมไม่เหลือจ้านะฮะไม่ต้องใช้ล็อกเป้าด้วยนะฮะโอ้โหโหดมากๆนะฮะ โป๊ะปะโป๊ะปะนะเรียบร้อยหนึ่ง สอง สาม สี่ตายทันทีนะครับรับทันทีสาม damage เป็นครีนะฮะงั้นคนนี้ก็จะฆ่าได้นะครับแต่สังเกตการ์ดใบนี้นิดนึงนะครับการ์ดใบนี้ชื่อว่ามิติวงกตนะครับจะสังจะแตกต่างกับการ์ดเมื่อสักครู่นะฮะเพิ่มการ์ดคู่การ์ดใบนี้เมื่อผมเล่นแล้วเนี่ยจะทำงานทันทีนะครับเมื่อเราใช้นะฮะแต่ใบนี้นะครับสังเกตว่ามันมีความสามารถนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้มันเพราะอะไรครับเพราะผมเห็นว่าแค่นี้ผมสามารถฆ่าได้แล้วผมก็เลือกที่จะไม่ใช้มันนั่นเองแต่ถ้าอยากจะใช้นะฮะให้คุณเอ่ยเขาเรียกว่าเป็นคาถาแบบร่ายให้คุณเอ่ยชื่อคาถาครับถ้าเกิดผมอยากจะเลือกเป้าสามหรือว่าอยากจะได้เต๋าเพิ่มอีกสองลูกนะฮะผมก็ต้องตะโกนนะว่ามิติวงกตนะผมจะได้เต๋าเพิ่มจากการทอยแค่สามลูกเนี่ยเป็นทอยห้าลูกเลยทีเดียวโอ้โหมันฟรีโคมากๆมันจะไม่ตายได้ไงวะเออไม่ตายจริงด้วย อ่ะนะอย่างใบนี้ด้วยเช่นกันนะครับใบนี้เขียนว่า อ่ามีแต้มเฉพาะหนึ่งนะหมายความว่าถ้าเกิดผมทอยได้เลขหนึ่งเนี่ยจะทำ จะสร้างความเสียหายเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะฮะถ้าทอยเลขสองก็ทำความเสียหายเพิ่มได้อีกหนึ่งแต้มนั่นเองนะครับแต่ว่าอยากจะใช้ต้องพูดคำว่าระดมยิงนี่ถึงจะสามารถใช้ความสามารถได้ครับซึ่งบางทีเรา ทอยไปแล้วในอารมณ์มาไหมอารมณ์แบบทอยไปแล้วอะ แล้วแบบเอ้าเฮ้ยมีหนึ่งนี่ว่าต้องใช้ความสามารถแล้วระดมยิงอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณไม่ตะโกนเลือกก็คือคุณก็ไม่เลือกใช้ความสามารถของมันแค่นั้นเองนะครับแล้วมันก็แตกต่างกันนั่นเองครับเป็นใบที่ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะใช้มันหรือไม่ใช้นะแตกต่างจากใบแรกที่มันบังคับใช้นั่นเองนะครับอ่ะเมื่อทำการโจมตีกันเสร็จสิ้นดิ้นประดูสู่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะนำแต้มทั้งหมดที่ตีกันได้นะครับมา score tag ตัวเองนะครับผมมา tag แต้มให้กับทุกคนนะครับผมจะได้ทั้งหมด สี่บวกสองบวกหนึ่งเป็น หก เจ็ดแต้มผมก็รับไปเจ็ดแต้มนะครับผมแบบนี้เป็นต้นนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ tagging score ของคุณนะฮะ เลยเลขห้านะฮะทุกครั้งที่เลยเลขห้าตรงนี้ไปนะฮะทุกครั้งที่เลยเลขห้ากับเลขสิบนั่นเองนะฮะคุณจะได้อัปเกรดตัวเองครับโดยการสุ่มหยิบ เขาเรียกว่า Slayer Power นะฮะหนึ่งอันแบบนี้นะครับหยิบมาแล้วก็วางเอาไว้นี่ แบบนี้เป็นคล้ายๆกับ item นะฮะบางอันจะเป็น passive ติดตัวเราแต่แบบนี้คือเป็น item นะครับที่ผมสามารถบวกเลือดได้ทันทีแปดเลยบอกเลยว่า comeback กลับมานะฮะไม่ตายนะฮะอ่ะเมื่อทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับก็จะเปิดแผ่นนี้มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะผู้เล่นก็สามารถเลือกหยิบอัญมณีนะครับที่มีในรอบนี้ได้ก็คือจะมีสีดำกับสีแดงสีดำสีแดงสีดำสีดำอย่างนี้นะฮะเลือกได้ครับผมมีสีดำแล้วผมขอสีแดงละกันหนึ่งเม็ดนะครับผมอ่ะคนต่อไปก็จะเลือกอ่าเอาดำหรือแดงเอาดำหรือแดงก็หยิบกันไปหยิบกันไปหยิบดำแดงแดงดำแดงดำดำแดงอย่างนี้กันไปนะครับเมื่อเลือกกันครบแล้วนะครับอันนี้ก็จะถูกนำไปทิ้งนะฮะ อ่ะ จากนั้นครับเราก็จะเริ่มจากผู้เล่นที่มีการ์ด monster นะครับที่ทำการล่า monster ไปเมื่อสักครู่เนี่ยคนที่มีใบน้อยที่สุดครับเขาเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดเลยนะครับเขาจะได้สิทธิ์ในการที่จะเข้า market ก่อนนะครับถ้าเกิดกรณีที่มีจำนวนเท่ากันล่ะนะฮะเท่ากันให้มาดูแต้มครับใครที่มีแต้มน้อยกว่าจะได้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดยังน้อยกว่ายังเท่ากันอีกนะฮะตัดสินด้วยเต๋าครับทอยเต๋าไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณเดี้ยงนะฮะกรณีที่คุณตายนะฮะกรณีที่คุณตายจาก dungeon นะครับคุณสามารถเลือกหยิบการ์ด monster เนี่ยได้สองใบเท่านั้นเพื่อในการคิดเอา แกนพลังงานนะเพื่อการคิดแต้มนะฮะสมมติผมฆ่าได้สามตัวแต่ผมดันตายในช็อตสุดท้ายผมก็เลือกได้จากสองใบจากในสามใบนี้ผมอาจจะเลือกสองใบนี้แล้วผมก็รับสามแต้มอะไรแค่นั้นเองนะครับแต่คุณยังได้ของได้ ได้ market อยู่นะฮะ อ่ะเราก็จะเข้า market นะครับทีนี้ market จะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเราก็จะมาดูตรงนี้ การซื้อของ market ครับการ์ดจะมีอยู่สองประเภทครับประเภทแรกก็คือการ์ดที่เป็นลักษณะของอาวุธครับหรือ weapon นะฮะอีกประเภทนึงก็คือ item นะฮะ item เนี่ยดูง่ายๆเลยก็คือไม่มีอัญมณีข้างบนนี้นะฮะ โดยวิธีการซื้อนะครับจะซื้อได้หมดสามประเภทเลยประเภทแรกก็คือ ประเภทของ weapon เนี่ยคุณสามารถเลือกซื้อได้สองแบบครับแบบแรกก็คือเห็นไหมมันอยู่ฝั่งสีฟ้าใช่ไหมก็ซื้อสีฟ้าหรือ ฟ้าหรือดำนะฮะ พูดผิดต้องใช้ฟ้าและดำในการซื้อนะฮะ หรือถ้าคุณคุณไม่มีครับ คุณสามารถใช้ฟ้า สอง เม็ดในการซื้ออาวุธชิ้นนี้ก็ได้ หรือถ้าคุณไม่มีอีกคุณสามารถใช้ดำสองเม็ดนะฮะ อย่างนี้ผมสามารถใช้ดำสองเม็ดเพื่อซื้อ ค้อนสังหารเทพนี้มากับผมได้นั่นเองนะครับผม อ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เมื่อผมฟ้ามาป๊าบแบบนี้ผมก็จะกลายเป็นร่างขึ้นไปนะฮะ จากนั้นแล้วคนต่อไปก็จะทำการซื้อนะครับ เราก็จะเปิดใบใหม่ขึ้นมาผมว่าอ่านี่ อันนี้อันที่หนึ่งถูกไหมหนึ่งสองสามเราก็จะเลื่อน ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนี่แล้วก็เปิดอันที่สี่ขึ้นมาอย่างนี้นะมันก็จะทำการเลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าพอซื้อเสร็จมีใครซื้อเสร็จก็อ่ะเปลี่ยนเนี้ยอย่างนี้จากเมื่อกี้อยู่สีเขียวกลายเป็นสีดำถ้าจะได้ใบนี้คุณต้องซื้อด้วยหินสีดำนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้พอคุณได้ไอเทมพวกนี้มาคุณก็เก็บเอาไว้นะฮะเพื่อที่ไปใช้ในรอบถัดไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือแจก dungeon คนละสองใบแล้วก็เลือกหนึ่งใบมาหงาย แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง ถึงจุดเป้าหมายที่เราคุยกันไว้ว่าใครได้ยี่สิบแต้มก่อนชนะนะหรืออยากเล่นนานหน่อยก็สามสิบแต้มสี่สิบแต้มห้าสิบแต้มอันนี้ก็แล้วแต่พวกคุณเลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาวุธแล้วนะครับเกมจะสนุกขึ้นมากๆเลยว่าคุณจะมี ability เพิ่มขึ้นมานะฮะอย่างเช่นค้อนเทพสังหารของผมนี่ฮะค้อนสังหารเทพนะฮะ ถ้าเกิดผมทอยมาได้เลขคี่เนี่ยผมสามารถทำการแถบนะฮะเพื่อฟื้นฟื้นฟื้นทุยเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตสามนะครับหรือจะใช้เพื่อสร้างความเสียหายสองนั่นเอง อ่าถ้าเกิดทอยได้เลขคี่ไม่ได้นะครับเราก็ทำการแถบเพื่อทำให้ monster เกิดการมึนงงนั่นเองนะครับ อ่าแล้วมันยังสามารถเอาไปใช้ร่วมงานกับการ์ด Attack ได้ด้วยนะฮะ นี่ตอนนี้ผมมีทักษะ ผมถือค้อนสังหารเทพผมจะมีทักษะผู้วิเศษนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเล่นการ์ดที่มีทักษะผู้วิเศษอย่างเช่นใบนี้นะนะฮะ สมมติผมเล่นการ์ดใบนี้นะครับบอกว่าใช้ทักษะของผู้มีวิเศษการ์ดใบนี้สามารถล่องหนได้นะครับ ผมจะได้ speed บวกสองและด้วยเต๋าเพิ่มอีกเท่ากับผมมี speed เท่าไหร่แปดเลยแล้วมีเต๋าสามลูกนี่มันซี่โครงมากๆแล้วผมยังสามารถเพิ่มความเสียหายได้อีกสองแต้มด้วยจากการถือค้อนนะฮะโอ้โหมัน โอ พี วันพันดาวชัดๆบอกว่าต่อยกันตูมเดียวตายตูมเดียวตายแน่นอนนะฮะ อ่ะมันก็ทำให้เกมเนี่ยเปลี่ยนกลยุทธ์ไปเมื่อรอหลังๆหลังๆที่คุณแบบเริ่มมีไอเทมอาวุธเริ่ม โอ พี เริ่มมีพลังขึ้นมานะฮะเกมก็จะเป็นอีก feeling เลยนะฮะ อ่ะนี่ก็จะประมาณนี้นี่คือเกม Myth Quest นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกกันดีกว่าว่าหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้แล้วผมคิดยังไงครับ และจบแล้วกับเกม Myth Quest นะครับหลังจากได้ลองเล่นแล้วนะครับเนี่ยมันคือเกมการ์ดเกมที่แท้ true เลยทีเดียวนะครับเพราะทุกอย่างใช้การ์ดในการเล่นทั้ง monster นะครับทั้ง อ่าการ์ด Attack นะฮะ ก็แต่ว่าใส่ความ มีความกิมมิคในการที่จะลักษณะในการแบบขยักขยอแบบจะตีก่อน เอ๊ะ ฉันรอตีทีหลัง เอ๊ะ ฉันจะตีตอนนี้จังหวะไหนดีนะครับ ก็ทำให้เกมเนี่ยดูมีลูกล่อลูกชนมากยิ่งขึ้นมากกว่าเกมการ์ดทั่วไปนะครับทำให้เกิดการคุยกันในวงนะฮะว่าเอ๊ะมึงจะมาเมื่อไหร่การ์ดในมือดีแค่ไหนอะไรอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นนะครับผมก็ทำให้เกมเนี่ยเล่นได้ประมาณนักสี่คนเนี่ยสนุกมากนะครับผมว่า best flow best play เนี่ยอยู่ที่สี่เลยทีเดียวนะฮะ หรือว่าจริงๆเล่นสองคนผมก็ก็สนุกเช่นกันนะถ้ามาเล่นกันแบบผัดกันตีผัดกันมานะว่าดูว่าเอ๊ะจะตีก่อนมอนหรือว่าจะตีหลังมอนดีนะฮะก็ว่ากันไปเพราะว่าถ้าเกิด โจมตีหลังมอนมันคือให้มอนตีเพื่อนด้วยถูกไหมก็คือมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เพื่อนเจ็บตัวเราใช้การ์ดป้องกันการ์ดล่องหนอะไรไปนะหลอกเพื่อนไปโดนอีอีอีอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นอีกเกมที่ดูน่าสนใจนะครับเพราะว่า เล่นแล้วสนุกนะครับเล่นกับกรใช้ทอยเต๋าเกมนี้มัน ต้องเป็นเกมที่เหมาะกับคนที่ชอบลูกเต๋าจริงๆนะเพราะลูกเต๋าก็สวยมากนะฮะเราสามารถทอยเต๋าได้นะ art สวยมากนะฮะเกมนี้ถูกปั้นมานานมากแล้วเท่าที่ผมเห็นมาตั้งแต่แบบ สองปี สองสามปีแล้วนะเพราะว่าตอนแรกที่แบบเกมที่เขามาแบบ art ยังเป็นแบบตัวการ์ตูนอยู่เลยนะฮะแล้วตอนนี้ก็ได้อาจารย์โกเม่นะครับผมมาช่วย อาจารย์โกเม่เนี่ยช่วยทำการ re-art ทั้งเกมทั้งรูปแบบรูปลักษณ์นะฮะแถมยังช่วยปั้น miniature อีกต่างหากโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะฮะบอกเลยว่าเป็นเกมที่ art สวยมากๆเกมหนึ่งแค่คุณซื้อเพื่อเสพงาน art งานศิลป์เนี่ยมันผมก็ว่าก็ดูจุ้มจ้าแล้วนะเพราะว่าการ์ดมีทั้งร้อยกว่าใบเลยทีเดียวนะฮะแล้ว art เนี่ยแทบจะไม่ค่อยซ้ำกันเลยนะครับคุณก็จะมีการ์ดที่แบบ สีสวยมากหลายๆรูปมามามากมายก่ายกองนะฮะ ก็ ตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ได้ยากเขาเรียกว่าสอนง่ายอะไรที่ไม่เข้าใจนะครับทอยเต๋านะฮะอะไรชนกันทอยเต๋านะครับเราจะได้ รู้กันทุกอย่างวัดกันด้วยการทอยเต๋าหมดเลยนะฮะก็จะได้เข้าใจง่ายๆก็ดีมันก็สื่อสารง่ายดีก็ทอยเต๋าชัดเจนดูได้ได้ปุ๊บ critical โป๊ะเป๊ะโป๊ะปะมีเรื่องดวงเข้ามาเกี่ยวนะครับก็จะทำให้เป็นแนว Ameritrash ดีกว่าเกมนี้นะฮะ อ่าทำให้เราได้ลองเล่นได้มีเรื่องเรื่องราวมีการอัปเกรดตัวละครใช่เกมนี้มีการอัปเกรดตัวละครนะฮะทำให้ตัวละครคุณเก่งยิ่งขึ้นนะฮะค่อยๆเก่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและทุกครั้งที่คุณเก่งขึ้นเนี่ยคุณแม่งก็โคตร โอ พี เลยละครับผมนะแต่ว่าแน่นอนนะเพื่อนคุณก็จะ โอ พี ตามคุณมานั่นเองนะฮะแล้วเกมนี้ก็จะฟาดกันอย่างฟาดงวงฟาดงาอย่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวบอกเลยมอนมาเหอะมาเหอะจะฟาดให้ยับนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเกม Mice Myth Quest นะครับผมอยากให้ทุกคนได้หาลองเล่นดูตอนนี้ฝึกมีจำหน่ายแล้วนะฮะสามารถหาซื้อได้ตามร้านบอร์ดเกมทั่วไปนะครับหรือถ้าหาซื้อไม่ได้จริงๆ KarnGG ยินดีหาให้นะครับผมทักมา inbox มาได้เลยนะครับราคากล่องละ สองพันแปดร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ สองพันแปดร้อย นี่ก็จะได้ของหมดนี่เลยแล้วก็ ลองไปหาดูเล่นดูได้ครับ เกมนี้เล่นเพลินๆนะครับ แนะนำครับผมให้ทุกคนลองเล่นกันดูนะอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามช่อง KarnGG นะครับ ถ้าอยากสปอนเซอร์อะไรก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะฮะผมยินดีเสมอนะครับ อยากคุยกันมากกว่านะครับ คอมเมนต์กันมาบอกกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ จะได้รู้กันหน่อยว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้คอนเทนต์แนวไหนกันดีจริงๆนะครับ ผมผมจะได้จัดให้ตามใจคุณเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ KarnGG ครับ สวัสดีครับ